จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจู้ <laughs> ไปแล้วจ้า ขออีกหนึ่ง stack จ้าเอ๋มีอา จ้วง <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> บอกแล้วเราเก็บซากเอง ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า สาม ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
花が散ってもトゲは折れない。
สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the trying to the something wrong กันด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่แบบผมห่างหายจาก meta ผมไม่รู้ว่า meta อะไรเลย ตัวไหนฮิตตัวไหน meta บ้างนะครับ ผมก็ได้ไปถามน้องผมคนหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องก็บอกว่าพี่ patch นี้ลาน jungle สายแท้งมาแรงนะพี่ ผมก็เลยฮะ มันเล่นยังไงนะครับสายแท้งซึ่งน้องเขาก็บอกว่าสายแท้งเนี่ยมันสามารถแบบต้นเกมอ่ะเข้าไปล้วงอีกฝั่งได้สบายๆแบบมันถึกใช่ไหมมันตายยากนะครับ แต่ว่ามันเก่งแค่ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ส่วนเรื่องหลังเกมอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้าง drop ลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมก็จะลองเอามาเล่นดูนะครับ ต้นเกมผมจะเล่นให้เพื่อนนะครับ ส่วนหลังเกมก็แค่ป่วนวิ่งป่วนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเล่นดูนะครับ เพื่อนๆว่าลานสายแท้งเนี่ย เล่นได้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ แต่ว่าเห็นน้องเขาบอกมาว่าครับว่าแบบมันค่อนข้างเก่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมอุปกรณ์กันครับว่าจะออกประมาณไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ของลานเซลอตสายแท้งที่ผมจะใช้นะครับ ซึ่ง jungle เนี่ยผมจะใช้เป็น jungle สีม่วงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชิ้นแรกเนี่ยจะออกเป็นหมวกคำสาปเลยนะครับ เอาไว้มีเผาไหม้นะครับ เอาไว้ล้วงตัวบางๆในช่วงต้นเกมนะครับ ส่วนชิ้นต่อมาเนี่ยจะออกเป็นหมวกผู้พิทักษ์นะครับ ไว้เพิ่มเลือดนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นเกราะโบราณนะครับเพื่อนๆกัน damage นะครับ กัน damage กายภาพนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นเกราะโชติช่วงกัน damage เวท แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นเกราะสนธยานะครับ กันโดน one shot ตายนะครับเพื่อนๆ ส่วนไอเทมสำรองเนี่ยก็จะมีตัดเลือดแล้วก็เกราะเกิดนะครับเพื่อนๆ ส่วน emblem ที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็น emblem jungle นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าลานสายแทงเนี่ยให้เอาไปฟาร์มคือแบบถ้าไม่ใช้ emblem jungle น่าจะฟาร์มแบบนานพอดูนะครับเพื่อนๆก็อันแรกผมจะอัพเป็น damage ต่อ monster นะครับเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ speed โจมตีนะครับแล้วก็อันสุดท้าย damage ต่อหลอดเต่าแล้วก็ป้อมปืนเพิ่ม ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า ลานสายแท้งเนี่ยมันจะเก่งจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่เก่งก็น่าจะอยู่ที่ผมแล้วแหละที่เล่นไม่เก่งนะครับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่ามันน่าจะป่วนนะครับซึ่งมันน่าจะเล่นได้แค่ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับส่วน late game น่าจะแบบทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อีเซโดเรเดี๋ยวผมดูเซตก่อนโอเค นึกว่าแบบยังไม่ได้จัดเซตนึกว่าแบบไม่ได้กดตกลงเมื่อกี้นะครับนี่เปลี่ยนป้อมให้ก่อนทีนึงเพื่อนจริงๆลานเนี่ยถ้าแบบอัพอัพหนึ่งมาฟาร์มก่อนหรือว่าอัพสองมาฟาร์มก่อนก็ได้นะครับถ้าแบบฟาร์มคนเดียวเนี่ยก็อัพสองมาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบมีโอกาสที่อีกฝั่งจะมาป่วนก็อัพหนึ่งมาก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้แบบวิ่งไต่เล่นอีกฝั่งได้นะครับอันนี้อีกฝั่งเขามาป่วนนะผมเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ อีเซโดเร ขอสกิดไปนิดนึง เอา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 เรานี่แหละเอา เอาเอาเอาโอ้โหไต่ผิดเมื่อกี้ไม่ได้เล่นนาน เอาดีครับเอาดีครับ สวยเฮ้ยเพื่อนเขามานี่หว่าไม่ใช่เพื่อนเรานะครับไอตัววาเลียเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบต้นเกมเก่งอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ใจฮาเล่ใจเอ๋เฮ้ยเพื่อนโยนโยนโยนมันโยนมันเพื่อน เอ้าเพื่อนไม่ตามไปตรงนู้นล่ะเราอุตส่าห์รอตรงนี้ โอ้โหแทงติด จูจู แทงติดอ่ะเพื่อนเพื่อนไม่เห็นใช่ไหม <laughs> เพื่อนเราตายฮะ เอ้าผมนึกว่า stack ผมรีแล้วครับเมื่อกี้ stack ยังไม่รีแฮะ ตอนนี้ถ้าแบบ late มาฝั่งเราไม่รู้ว่าจะมี damage หรือเปล่านะครับเพื่อนแล้วต้นเกมแบบผมทำยังทำเกมไม่ได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> น่าจะแบบต้องกดกับเพื่อนนะครับเล่นลานแทงนะ ผมผมยังไม่เคยลองเล่นดูเลยไง แล้ว damage ปิดคนเดียวน่าจะปิดยากนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาเล่นกับใครดี ดักหมวกครับดักหมวกไต่เตาหนึ่งไต่เตาสอง จ้วง โอ้ยโอ้ยตีอีกทีนึงทีนึงอ่าไม่ทันผมว่าแล้ว <laughs> เอ้ยไม่มี skill หนึ่งเฉยๆหรอกเมื่อกี้เรา skill หนึ่งหมดเลยครับไม่ได้เก็บ stack ไว้นะครับ อีเซโดเร ตรงนี้ถ้าโดนฮาเล่เข้าชาร์จนี่คือเราตายได้นะครับ แทงหน้าถอยหลังกดฟาร์ม ไปดีกว่า อู้หยินเขาทำไมเกี้ยวกาดขนาดนั้นครับน่ะเดี๋ยวเราต้องไปป่วนหยินสักหน่อยแล้วครับ เขาแบบวิ่งเล่นฝั่งเราแบบสบายเลยอะ ใจฮาเล่ <laughs> อุ้ย ต้องแบบปล่อยอย่าอย่าปล่อยอย่าเล่น stack หมดนะครับ ถ้าจะเล่นไอ้เนี่ยนะผมว่าเล่น stack หมดมันเล่นต่อไม่ได้นะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเก็บซากเองเราเก็บซากเอง <laughs> บอกแล้วเราเก็บซากเอง <laughs> thank you มากเพื่อนนายทับดีโอเคตีป้อมตีป้อมเหมือนมันต้องเล่นสายเกมเร็วนะครับซึ่งผมถามน้องน้องเขาบอกมันมันต้องเล่นสายเกมเร็วนะไม่งั้น damage ไอ้ถ้า late late game มา damage มันจะไม่พอนะครับ ไปหาดีกว่าเฮ้ยลาฟาผมนึกว่าตายแล้วกลายเป็นวิญญาณไปแล้วไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเขาวิ่งมาหาเราเองเราไม่ต้องไปหาเขา นี่ไง <laughs> เพื่อนเราวิ่งล้อมตั้งไกล
罪の沼の
ปวดแล้วจ้าแทงเลยละกันมาดิครับมาดิครับหยินจับเป้าจับเป้าจุดจุดจุด อุ้ยหลบก่อนทีนึงครับหลบก่อนทีนึงเฮ้ยผมสายแทงนะครับผมไม่ตายง่ายเด้อผมวิ่งป่วนก่อน
凡人には皆
เอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน เล่นกันเปล่าเล่นกันหรือเปล่าหยิน เล่นกันหมอครับ นี่ไงหนีเราก็ไม่เจอเพื่อนเราโอ้โหโดนโฟเวียสระเบิดตู้มเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไปดีกว่า เขามาเยอะเราไม่มีบูด้วยครับต้องต้องใช้บูนะครับลานเพราะว่าแบบมันเป็นตัวที่เปลืองมานานะครับ เอาเต่าเอาเต่าเอาเต่าจริงๆเราเอา emblem นี้มาเราควรแบบเอา objective ให้ได้เยอะๆนะครับ แต่ว่าเราตีช้าไงถ้าแบบเพื่อนช่วยตีน่าจะได้อยู่นะ
私が罪を償え。
โอเคได้ดาบอันนี้มาก่อนนะครับผมยังไม่ออกหมวกก่อนนะครับ โอ้เขาเล่นกันตรงนี้แล้วหยินหยิน หยินจับเพื่อนเราไปแล้ว ขอหนึ่ง stack ขออีกหนึ่ง stack จ้าเอ๋มีอา จ้วง <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> ไม่ตายครับไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าคือแบบเขามีตัวโฟเบียสพอดีนะครับมันแก้ทางเราค่อนข้างดีนะครับโฟเบียส อืม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอุ้ยลัดไม่ทันมาลัดเพื่อนไม่ทันจิตใจคนเรานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปออกเป็นไอ้นี่แล้วครับ แทงไปเลยแล้วกันโอ้ฝั่งเรามีแต่ตัวเลือดน้อยๆเลยครับแต่ละตัว อีเซโดเดเพื่อนเราจะเล่นเราปะเนี่ยอย่านะเพื่อนอย่านะความไว้ใจความไว้ใจความไว้ใจของเรากับนายมันหมดแล้วว่ะนี่เมื่อเราออก item ชิ้นนี้ว่ะเพื่อน เราสาไว้ใจนายมาตั้งนาน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอบูก่อนนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับ จะเอ๋ได้บูมาแล้วจ้าอุ้ยตรงนู้นเล่นกันเยอะจังเลยอะ เดี๋ยวไปช่วยข้างบนดีกว่าครับข้างล่างเพื่อนเราเยอะกว่านะครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปแล้วจ้าไปแล้วจู้ <laughs> ไปแล้วจ้าเล่นแค่นี้พอเล่นเยอะไม่ได้ครับมันโดดเยอะครับแล้วแบบยิ่งเราพุ่งเยอะไอ้ตัวเนี้ยมันจะยิ่งลด คูลดาวน์ เยอะนะเพื่อนๆ
罪の沼に沈んでゆく。
อุ้ยเพื่อนเถื่อนจังเถื่อนจังเลยเพื่อน เออโดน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  skill โดน skill ไปดีกว่า คือแบบตาเนี้ยเขามีโฟเวียสด้วยไงมันเป็นตัวที่แบบเล่นกับพวกตัวพุ่งได้ค่อนข้างดีนะครับโฟเวียสอะ ไอตัวนี้เขาจะมาปวดเราอย่างเดียวเลยฮะ เราตีคนเดียวช้านะครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบเราสายแทงอะไม่มี damage อะเออเพื่อนช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย <laughs> มันจะมาโยนเราอะดิมันไม่ได้จะมาช่วยตีโดยตรงนะครับ ไอตัวนี้มันเกรียนตัวนี้มันเกรียน อีเซโดเดสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยืนตีเลยละกันยืนตีแบบสดๆเลยละกันเพื่อนมาดิ มาดิมาดิยืนตีอุ้ยหลานไม่ทัน
には皆欠点がある。
เล่นกลางไหมเพื่อนนายโยนเราไม่ได้หรอกเราหมดความเชื่อใจนายว่ะ เอ็ม ร้อยเจ็ดสิบแปดว่ะ <laughs> ตีป้อมดีกว่า ตึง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 ตีป้อมตีป้อมอุ้ยเพื่อนสวยสวย จ้วงโอ้โหแทงเกือบไม่ตายนะครับเมื่อกี้ <laughs> damage เราน้อยนะครับต้องแบบไปยืนใกล้ๆด้วยอืมโอ้โอ้โดนป้อมตีโดนป้อมตีพุ่ง <laughs> เอ้ยเพื่อนเอ้าฮาเล่ออกไปแล้ว เอ้ยไม่ได้นะครับ แล้วเราไม่มีฉากปิดในแมตช์ด้วยโอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่เท่เลย Victory อืมโอ้โหยัง เค ดี เอ ได้สิบหกอยู่นะครับ เค ดี เอ ก็คือ Kill Death Assist นะครับหรือว่าแต้มรวมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับลานเซลอตสายแทงนะครับซึ่งอันนี้ได้ item ประมาณสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ถึงช่วงกลางเกมนะครับมันเป็นเกมไวนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกม late อะไรเงี้ยเราจะเริ่มทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นเกม late นะเพราะว่าอันเนี้ยผมเพิ่งเล่นตาแรกนะครับที่เล่นลานนะครับโอเคครับ damage ที่เราทำไปก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรับ damage ไป ยี่สิบหก นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมหา meta แปลกๆมาเล่นดูนะครับโอเคบ๊ายบายครับ